nghe mà, ừ ừ, <coughs> nhìn đó ไม่กลัวอะไรหรอกมันไม่เข้าวะหรอกไม่เข้าวะหรอกกลัวๆชอบดูชอบดูมั้เหรอแหมมันไม่ขัดหรอก